สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับช่อง Thanathorn TH คนสงสัยใช่ไหมว่าผมมาทำอะไร วันนี้ผมว่าจะมาทำสูตรสุ่มผลนะครับ ผมเคยทำสูตรนี้ไปแล้ว ได้ผลโมจินะครับ นี่ครับ นี่เป็นสูตรที่ผมแบบหามาจากใน TikTok นะครับ มา วิธีแรกเลยนะครับ ให้ทุกคนมารับ quest ตรงนี้นะครับเนี่ย รับเลยรับเลย รับ quest เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ฆ่าพวกลิงพวกนี้มันตายหมดนะครับให้แบบเสร็จตาม quest นะครับ ปึ๊บ เอาไว้โดน ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ต่อไปนะครับให้ ถ้าใครใช้ผลแสงนะครับก็บินรอบรอบก่อนเลยครับมันจะได้เร็ว แต่ผมคิดว่าผมไม่บินดีกว่า ผมคิดว่าผมไม่บินดีกว่าผมจะเดินเอาดีกว่า น่าจะง่ายกว่านะครับ เดินรอบนี้มา เนี่ยครับครบหนึ่งรอบแล้ว แล้วก็มาตรงนี้นะครับ เปลี่ยนว่าไม่เกลือ เกลือ ปึ๊บ แล้วก็สุ่มเลยนะครับ5 3 2 1 GG easy โอ้โห แต่ผมขอไปอีกรหัสหนึ่งก่อนนะครับแป๊บนึง มาทุกคนก็ มาต่อกันอีกรหัสละ ส่วนนี้ก็มีแบบง่ายๆเลย easy ครับปืนแชท ไม่เกลือปึ๊บ ซูมเลยซูมเลย ไปไปไป let's go นี่เห็นไหมทุกคนบอกละ ถึงว่าจะไม่ได้ผลโมจิได้ผลนี้นะคนผลยางผลยาง โอ้โห อ่ะให้ ไม่มีใครเอา ปึ๊บ ทุกคนงั้นผมก็ไปก่อนนะ วันนี้ ผม อาจจะไม่ได้ stream นะทุกคน เราดูเวลาก่อนนะครับถ้าผมได้ stream ผมก็จะมา stream เลยนะครับทุกคน ถ้าใครมีสูตรอะไรดีๆก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ
นอนตอนเช้าพร้อมกับโทรศัพท์
ไปละ
พิมพ์แชทไปหาว่าเธอตื่นหรือยัง ดึกดื่นป่านนี้เธอทำไมไม่หลับ เธอก็อย่าไปทักใครคนอื่น